มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ไม่ได้ฝึกจิตฝึกใจอบรมจิต นะ มันก็จะมีอิจฉาพยาบาทน้อยอกน้อยใจนะ แต่เราเห็นมันสิ
มาแล้วมาแล้ว
นะ เราต้องเห็นมันให้ได้ ว่ามันทำร้ายเรามานานพวกนี้เรื่องพวกนี้ นะ
มาแล้วพ่อค่ะเปิดแล้ว
นะ มันทำร้ายเรานะ ฮะ
เปิดแล้วค่ะ
เราเห็นจิตอะเห็นจิตดูจิตอะนะ ดูความคิดอะยุคนี้เป็นยุคปรโตโคสะ ยุคหลงโฆษณา ยุคหินลอยน้ำ นะ ทำไมพระพุทธเจ้าพูดถึงว่า ปรโตโคสะ นะ หินลอยน้ำก็เหมือนถึงโฆษณาสิ่งชั่วๆให้เป็นสิ่งดีๆก็ได้ สิ่งดีๆเนี่ย นะ ทำให้เป็นชั่วก็ได้ เห็นไหม คนเราเนี่ยตอนนี้แยกแยะอะไรไม่ค่อยเป็น นะ ไม่ใช่ว่า ความชั่วมันเยอะนะ แต่เราแยกแยะความดีความชั่วไม่ได้เลยส่วนนี้ นะ คนก็จะไหลไป อยู่ตาม สิ่งที่เห็นตามผัสสะ ตามหูได้ยินตาได้เห็นเนี่ยเดี๋ยวไหลกลับไปกลับมาอยู่เงี้ยอารมณ์ของคนเปลี่ยนแปลงเลยไป คือคนไม่มีเบรกไม่มีสติ มีกับมีน้อย ฮะ ศรัทธาประดีประดาวศรัทธาประเดียวประดาว ฮะ เลยเป็นจอกไหลไปไหลมาเห็นไหมไม่อย่างไม่ถึงดิน ฮะเขาเรียกว่าไม่มีราก ไม่มีรากเหมือนจอกอะ ลอยน้ำไม่มีราก ศรัทธาก็ไม่มั่นคง เขาเรียก เป็นศรัทธาหัวเต่า มึงรู้จักศรัทธาหัวเต่าไหม เปลี่ยนแปลงไว รักก็รักไว เลิกก็เลิกไว ฮะ เบื่อง่ายๆนายเร็วๆ <laughs> จริงๆ เพราะงั้นหลักของการศาสนาเนี่ยแก่นแท้คือใจ เข้าใจไหม แก่นแท้คือใจ เข้าถึงใจเข้าถึงศาสนา เข้าถึงใจเข้าถึงธรรม ไม่ใช่วิ่งไปตามใจ เห็นไหม เราต้องอบรมใจเห็นไหม ถ้าใจมันสงบ จริงไหม มันปราศจากอารมณ์ว่ะ ฮะ มันไม่เป็นทาสของอารมณ์อ่ะ นั่นแหละทุกวันนี้คนไม่มีความสุข ที่มันไปเที่ยวไปโน่นไปนี่เพราะมันทุกข์ ฮะถ้ามันสุขแล้วมันจะไปทำไมอ่ะ ฮะคนแสวงหาความสุขนั่นคือคนทุกข์ ฮะถ้าคนมีความสุขแล้วมันจะแสวงหาอะไรอีกจริงไหม แต่มันไม่รู้ว่าตัวเองมันทุกข์ ฮะ นะ เห็นไหม ถ้ามันสุขอ่ะคือความสงบจริงๆอ่ะสงบ ตอนนี้ใจคนไม่สงบ มันเป็นหลงอารมณ์ อารมณ์จริงไหม ฮะ เห็นไหม มันไม่จริง หลวงตาเคยบอกเห็นอะไรล่ะเห็นธรรมเห็นสัจจะเห็นความจริง เห็นความจริงคือเห็นว่ามันไม่จริงนี่แหละ หรือพูดเป็นภาษาธรรมะก็บอกว่าเห็นไตรลักษณ์ เห็นความไม่เที่ยง ก็ความไม่เที่ยงของอารมณ์นี่เอง แต่เราก็ไปจริงไปจังกับมันอะ เราเข้าไปเป็นมัน นี่คือเห็นธรรมไอ้พวกที่ไปท่องบทนะมันชื่อของธรรมะมันไม่ใช่ตัวธรรมะ ตัวธรรมะจริงๆก็คือเห็นตัวเองเห็นอารมณ์ตัวเองเห็นใจตัวเอง ไม่ต้องไปถามใครหรอกถ้านั่งดูมันนั่นน่ะ มันไปรอบโลกแล้ว <laughs> หลงความคิดอะ ใจเนี่ยคือใจเนี่ยมันคิดมันนึก มันปรุงมันแต่ง ฮะ ถ้าหยุดความคิดปรุงแต่งไม่ได้เนี่ย นะมึงไม่สงบหรอก ถ้ามันหยุดคิดมันก็สงบ ฮะ หยุดคิดยังไม่พอนะถ้าสิ้นคิดล่ะ จะสบายขนาดไหนอ่ะ ฮะ สิ้นการออกจากการมีการเป็นทุกอย่าง นะ มึงเข้าใจคำว่าสมมุติกับวิมุตติไหม แม้แต่คำว่าวิมุตติเนี่ยมันก็เป็นภาษามันก็เป็นสมมุติอยู่ แต่ถ้าใครพ้นออกจาก ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆอ่ะมันไม่มีคำพูด นะ อย่างสมมุติว่าพญานาคอย่างเงี้ย พญานาคอยู่ชั้นจาตุม ฮะจริงไหมสวรรค์ชั้นจาตุม จาตุมมหาราชิกา จาตุมมันอยู่ตรงไหนอะอยู่คำชะโนดหรือไง ฮะ กูว่ามีแต่ปลาไหลอะอยู่นะ <laughs> จริงไหมพูดอย่างเงี้ยอยากให้มองดูลึกซึ้งอะ ดูให้เห็นว่าเราหลงอะไรอยู่หลงความมีความเป็นนี่เองหลงในความเชื่อ ถ้าเชื่อผิดๆล่ะ จะไปสนใจทำไมพญานาคไปสนใจทำไมเทวดา สนใจตัวเองเนี่ยนรกสวรรค์มันอยู่ในจิตเนี่ย เกิดจากความคิดปรุงแต่งนี่เอง ฮะ มันเกิดอารมณ์เนี่ย เห็นไหม มันไม่ได้เกี่ยวกับเพศหญิงเพศชายเพราะสมมติว่าเป็นเพศหญิงเพศชายมันก็มีอารมณ์ แต่ถ้ามึงไม่มีเพศล่ะ มึงไม่มีสมมติล่ะ มันก็ไม่มี เพราะฉะนั้นมึงอย่าไปหาค้นหาธรรมที่อื่นเลยค้นหาที่ใจตัวเอง ฮะ อย่าสมมุติเลยอย่าเป็นเลยพระอริยะ สมมุติว่าเป็นอริยะนี่ก็โง่เหมือนกันนะ พ้นออกจากความเป็นอริยะด้วยพ้นออกจากความเป็นอรหันต์ด้วย นิพพานเนี่ยเข้าไปถึงด้วยการไม่เข้าไปนะ <laughs> ถ้ายังเข้าไปอยู่นิพพาน <laughs> นะ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นธรรมะตัวหลักการของธรรมจริงๆคือ ไม่เป็นอะไรทำลายทิฏฐิทำลายความเชื่อทำลายความเห็นจนไม่มีอะไรเลย นะ ถ้าพูดอย่างหลวงตาเนี่ย ไม่มีจิตไม่มีใจสักอย่างเดียวโลกนี้ก็ไม่มี โลกหน้าก็ไม่มี พ้นออกจากนรกสวรรค์พ้นออกจาก ทุกสิ่งทุกอย่าง พ้นออกจากการตายด้วย <laughs> พอไม่มีใครเป็นมันก็ แม้แต่ศีลมันก็ไม่มี แม้แต่ธรรมก็ไม่มีเพราะมันไม่มีคน มันพ้นออกจากทุกสิ่งทุกอย่างหมด นะ เนี่ยธรรมะ มันต้องไปพูดถึงเรื่องอื่นหรอกมันต้องไปพูดถึงเรื่องบุญหรอก มันเชื่อว่ามีบุญ ถ้าเชื่อว่ามีบุญมันต้องเชื่อว่ามีบาป จริงไหม มันต้องเชื่อว่ามีภพมีชาติ ฮะนั่นก็ยังมีอยู่ ฮะ ถ้าหมดบุญหมดบาปล่ะ ฮะ พ้นออกจากบุญจากบาปล่ะ พ้นออกจากผิดจากถูกอ่ะ ฮะ ก็ไม่เหลือไง จะให้มันเหลือทำไมอ่ะ ฮะ นี่การภาวนาคือพัฒนาจนไม่เหลืออะไร ฮะ อย่าให้มันเหลือ ฮะให้มันสิ้นเยื่อขาดใย ฮะ อย่ามีจิตมีใจอีกต่อไปเลยฮะ ยิ้มอะไรอีนด <laughs> มาขามมึงอะ <laughs> นะ แม้แต่ความเป็นอรหันต์ก็ไม่เป็น พ้นออกจากความเป็นอรหันต์อรหันต์นี่ก็เป็นชื่อ อรหันตะ นะ เพราะฉะนั้นนะเนาะ ไม่เหลืออะไรนะเหลือแต่สติ <laughs> เหลือแต่สติเป็นเพื่อน นะมีแต่อยู่ปัจจุบันธรรมปัจจุบันที่อยู่เนี่ยก็ไม่ใช่นะไม่มีตัวนะมีแต่สติ สติก็ไม่ใช่ตัว หรือเขาเรียกว่าพุทธะก็ได้ เหลือแต่รู้อยู่ปัจจุบัน แต่ผู้ปัจจุบันก็ไม่มี นะ ไม่มี ไม่เข้าไปเป็นผู้รู้ผู้รู้ ก็ไม่มีตัวตน ผู้รู้ก็เป็นอนัตตาเหมือนกัน นะไม่ใช่อัตตา สิ้นออกจากการ เป็นทุกอย่าง นั่นแหละเขาเรียกว่าบริสุทธิ์ จะเรียกอะไรก็ช่างนะ <laughs> พระพุทธเจ้า ท่านไม่ได้สอนอะไรมากนะ สอนทุกข์ รู้เหตุเกิดของทุกข์รู้เหตุดับลงของทุกข์ แค่นั้นแหละ ธรรมะก็มีอยู่แค่นี้ นะ ส่วนขยายออกไปเราเขาเรียกอภิธรรมแปลว่าเกินก็ได้ เกินเกินหรือยิ่งอภิญญายะอภิธรรม อภิแปลว่ายิ่งแปลว่าเกินก็ได้ นะเพราะฉะนั้นพวกเราไม่ต้องไปรู้อะไรมากหรอกรู้สติอยู่ในลม มีพื้นฐานของกรรมฐานฐานของลมฐานของเอากายเป็นฐาน ของที่ตั้งฐานแปลว่าที่ตั้ง ในลมหายใจเข้าออก พัสติลมเข้าพัสติลมออก จบพระไตรปิฎก นะ มันไม่มีเพศหรอก ต้องน้อยใจว่าเกิดเป็นผู้หญิงหรอก <laughs> ไม่ต้องเป็นหรอกนะ พระมาบวชเนี่ยถ้ายังเข้าไม่ถึงตัวเนี้ยนะ ก็เกิดมาทำร้ายตัวเองบวชมาทำลายตัวเอง นะ เสียชาติเกิด ฮะ มีใครอะไรถามไหม ถามกูบ้างที่เปรี้ยว แหมพอเลิกมาแล้วอยากถามนัก นะเขาไม่เรียกสนทนาธรรมนะแบบนี้ <laughs>
ผู้รู้เนี่ยค่ะเจ้าค่ะ มัน ผู้รู้เฉยๆกับผู้รู้แล้วหลงเข้าไปเป็นเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากเลย
ใกล้เคียงกัน
เราจะรู้ได้ยังไงเจ้าคะว่า เราไม่ได้หลงเข้าไปเป็นแต่เราเข้าใจว่าเรารู้เฉยๆ
ถ้ามึงอยู่ในลมมึงก็จะรู้เลยว่า มึงไม่ได้เข้าไปรู้อะไรเลยกู หลวงตาเคยพูดว่า หมดรู้อ่ะ ไม่ใช่รู้หมดมึงเข้าใจความหมายไหม เมื่อกี้ก็พูดถึงเรื่อง สมมติ ว่า เป็นผู้หญิง สมมติว่าเป็นผู้ชาย จริงไหมสมมติว่าเป็นชีสมมติว่าเป็นพระ สมมติว่าเป็นตำรวจสมมติว่าเป็นผัวเป็นเมียเป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่าเป็นรัฐมนตรีฮะ จริงไหมสมมติว่าสวรรค์ สมมติว่านรก ฮะ สมมติว่าเทวดาสมมติว่าพญานาคสมมติว่าควายว่าวัว ว่าหมูว่าหมา ฮะ จริงไหม นี่คือความเชื่อ ความเชื่อว่าเป็นอะไร สมมติว่าเป็นเปรต เชื่อในเปรตมันก็เป็นเปรต จริงไหม มึงลองไปฝังดูเชื่อมากๆไปเคารพเปรตมันก็เป็นเปรตนะ ฮะจริงไหม แต่ถ้ามึงละทำลายตัวนี้ล่ะ ทำลายความเชื่อทำลายพวกนี้ออกมาได้หมดเลยแหวกม่านแห่งความโง่ตัวเนี้ย ว่าเป็นว่ามีเนี่ย นั่นแหละเรียกว่าพ้นออกจากสมมติ พ้นออกจากบุญจากบาป จริงไหมมึงก็เป็นผู้ไม่มีบุญมีบาป นะ
แต่ว่าถ้าสมบัติเราเป็นแบบนั้นล่ะเจ้าค่ะ
ฮะ
มันจะออกมาได้ยังไงเจ้าค่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามึงจะออกมาได้ยังไง ฮะก็ต้องอาศัยตาอาศัยจักษุอาศัยสติ นะ อาศัยสติอาศัยปัญญา อาศัยธรรมะอาศัยสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอก นะ
น่ะ อะไรอ่ะ
ใคร
อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาบอกเขาเป็นอะไรเป็นอะไรนะ สังฆราชเหรอ
นี่คือ สมมติ นะ พอพ้นออกจากตัวนี้แล้ว มึงก็จะรู้ว่า มันไม่จริง มันเป็นไตรลักษณ์เป็นอนัตตา แต่พวกเรากลับไปยึดว่ามันจริงมันมีมันเป็น เห็นไหมล่ะ ทำส่วนใดถ้าเข้าไปยึดเป็นอันผิดทั้งหมด นะ เพราะฉะนั้นนะ ก็ขอให้ว่า นะมีสติ เป็นบาทเดินนั่นแหละคือความเพียร นะ เจริญสติจนเป็นมหาสติมันก็จบ นะ ไม่ต้องพูดอะไรเลย รู้อย่างเดียวมีสติอย่างเดียวเจริญสติ สตินั่นคือพุทธะสตินั่นแหละคือ ตาใน หรือจักษุ นะเป็นผู้ตรวจสอบตัวเองเป็นผู้แก้ไขตัวเองอยู่ภายใน นะเป็นผู้รู้ทันตัวเองรู้ทันจิตทันใจตัวเอง นะ เพราะฉะนั้นก็ นะ มันก็ไม่มีเรื่องอะไรจะพูดมากมาย นะแล้ววันนี้ก็คิดว่าจะเดินลงมา ดูอีชมพู่มันไลฟ์สด จริงไหม แต่ว่ามันก็ให้กูขึ้นมานั่งตรงนี้ซะเนี่ย กูรู้ว่ามันใช่กูทำงาน ฮะ กูไม่เหงาหรอกแม่มึงก็พูด นะ เอาแค่นี้ก่อนเอาไลฟ์สดแค่นี้ก่อนมีคนดูไหมเนี่ย
100 กว่านะหลวงตา150นะ
นะ150ก็แค่นี้ก่อน นะ เอาแค่นี้ก่อน
กำลังขอเลขบัญชีเลยหลวงตา
เอาขอเลขบัญชีก็เอามาสิ ก็ให้เขาไปก็ เนี่ยกูชอบเลยไอ้ขอเลขบัญชีเนี่ย